To let's walk away bound to us what have been to thing to do โอ้อะไรก็ไม่รู้ โดนระเบิดรถเสร็จก็ขับหนีโอ้ อะไรวะ โหเสียงอย่างดังเลยวุฒขาวุฒขา อ้าวโหมันทำเนี่ยเป็น Need for Speed เอา โอ้โห นั่นไง โอ้โห ระเบิดซะ แม่ง เล่นงี้เลยเหรอ ลุงแม็กทำไมกระสุนเหลือแค่นั้นวะ
I don't know, man. I don't. Hey,
อะไร I don't know ใคร I don't know อย่าให้รู้ว่ามีคน มา โอ้โหแม่งลูกซองมาแต่ไกลเชียว โอ้ ตกใจเนี่ย โอ้ยมันร้านขายปืนชัดๆแน่ได้เวลา โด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  โอ้แม่งกล่องเหล็กแม่งอย่าไปยุ่งกับมันเลย <laughs> มันแคะไม่ออกหรอก มา เอ้ยไม่ใช่ ฟังนี่หมอ เอา ตรงนู้นก็ไปไม่ได้ใช่ไหมต้องมาตรงนี้แหละ โอ้ย ทำไมผมไม่มีเสียงไม่เข้าใจ รถใครจอดอยู่นั่นวะ เฮ้ยรถต้องมีอะไรแน่ๆเลย อย่างนี้ต้องไปดู ก่อนที่ไม่ใช่ละ อ๋อแม่งรถดัง ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวตำรวจมา นั่นไง โอ้โหแม่งเอาซะตกใจเลย อ้าวแม่งยิงพวกเดียวกันตายซะละ โอ้โหปืนพกข้างเดียวลุงแม็กโอ้โหแม่ง จัดเต็มเลยซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายแอะ แม่งซ้ายขวาซ้ายโอ้ยไม่ได้ save อีก โอ้ย โอ้มาเคารพหรือ ยังลูก
I don't know, man. I don't know about this. What the hell?
โอ้ย Deagle Desert Eagle ไม่ได้ ก่อนที่น้ำตามันจะไหลมันไปไหน แอะแอะกูตายกูตายกูตาย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โห แม่งความนี่คือการสับเพ่านะครับเล่นเกมแล้วไม่ยอม save
I don't know, man. Hey, yeah.
ลูกสองตายแล้ว โอ้โหนี่แม่งเจ็บเท่ากัน มี painkiller แถวนี้ดิ โอ้ใช้หมดเลยแล้วกัน F5 ครับ ในรถมีลูกซองอยู่ใช้บอกว่า ไปเก็บก่อนก็โอเคดี เอ้า มันทำตรงนี้ไว้ทำไมวะเนี่ย ตรงนี้ดูแล้วไม่ดูครับข่าว หนังสือพิมพ์มา ครับแล้ว F5 ครับ F5 ก่อน ยิงรถมาหนึ่งทีแล้ว F5 ครับ ใส่กระสุนด้วยแล้วก็ F5 ครับมันได้ยินเสียงมาจากประตูแล้ว นั่นไง ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โหมาคอลบบานเลย อย่างนี้สิให้น่าเล่นหน่อยเกมนี้ เฮ้ยกล่องใหญ่มันก็แตกได้นี่หว่า ตีเป็นจังหวะ โอ้พอเหอะพอเล่นอะไรเนี่ยเรา save ครับไม่ save ไม่ได้เดี๋ยวตายอีก มีประตู มีแผ่นวงจร มีล็อกเกอร์ แต่ไม่มีพี่ตู้ดิเลก อ๋อใครดงดงใดๆอะไรเล่นยงเล่นยา เมื่อมันไม่เสือกกับผมผมก็จะไม่ฆ่ามันนะครับปล่อยชีวิตไว้ เดี๋ยวก็ตาย เอ้ย หลบอยู่เนี่ยแหละ ฮะ
Yo!
เฮ้ย โห ถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ นั่นไง เอ้ยน่าจะเอาฆ่ามันไม่ได้แล้วกระสุนมันพกเต็มอยู่แล้ว โอ้มีแต่คนติดยา เออทำใจโลกนี้ ขี้ยาเยอะ แต่ขี้ยาก็แล้วแต่คนนะครับ ใครคนบางคนอาจจะ เสพยาแล้วอาจจะอย่างงู้นอย่างนี้ แต่คนที่เสพยาแล้วยังนึกได้ยังมีเยอะ เชื่อผมดิ เจอมาแล้วแต่ผมไม่ได้คนเสพนะ โอ้ยเชี่ย โก หลับเลย ขอไม่อินกามหน่อยนะเพื่อน เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ไหนโทรศัพท์ ไม่มีเสียง อ๋อตอนนี้ตำรวจได้ล้อมไม่หมดแล้ว
What was that?
It's nothing. Relax.
โอ้โหแม่ง ยิงกูโดนขี้โกง เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบอ้า โอ้ โหยตกใจหมดเลย F5 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มั่นใจแล้วว่ะ
Suddenly it all made sense. The bombs, the Russian mob boss making an appearance in person.
มี เสียงเอาเว้ย
Gognitti was his usual self, all talk and no walk.
After I hit, the Russian has only a couple of guns left and they can be bought. There's no freaking way he has the guts to try anything after that.
ฮะ
As it turned out, the Russian had plenty of guts.
เอ้า มันคุยกับใครวะลุงแม็ก โอ้ยลุงแม็กกูไอดอลกู
NYPD! This is your final warning. Surrender or we'll be forced to take action.
NYPD
Don't make us come and get you.
อ้อ ยิเต้ ไม่อ่านแล้วเพราะอ่านแล้ว ไม่เข้ามาถ้ากูไม่อ่านใช่ไหม กูอ่านแล้ว
Put your hands where I can see them. Hold it right there. Final warning. Surrender or we'll be forced to
F5 ครับเราจะออกไปสู้มัน
action. Don't
ตาย
Take action.
มันก็ไม่สู้ละ
Come and get you.
สงสัยยัง เอากล่องเปล่าโอ้ ก็นึกว่าประทงประทัดอะไรซะอีก ไหนว่าทางออก ออกทางนี้ก็ได้ ออกทางนู้นก็ได้ ออกไม่ได้ เอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย แม่งเกมนี้ทำกูหลอนแล้วเนี่ย อ๋อ ระเบิด โอ้โห เล่นอะไรอ่ะแม่งจะปาอีกแล้ว โอ้ย อย่าเพิ่งเปลี่ยนกระสุนนะโอ้ยกูเซฟก่อนเลย เออนั่นไงนั่นไง อินกามคู่นั่นไงฆ่าตาย ออกมาดิ โอ้โหเมื่อกี้มันทำกูเจ็บแสบมาก โหโชคดี painkiller 3กล่อง save โอ้โหไม่เอาหลอนเลยไม่เอาแบบหลอนเลยเนี่ย F5 โอเค เอ้ย ดีนะไม่ขึ้นไปก่อน โดนอะไรวะ ใครยิง M79 มา ตรงนี้โผล่มาตรงประตู อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง กูมีโง่นะเว้ย ผมไม่เล็กนะครับแน่ เอ้ยเย็ดเด้ ผมเองกูตกใจสัสๆเลยเนี่ย What Who I am เฮ้ยข้างหลัง โดดถอยต่ออีกหนึ่ง เจเต้ นั่นไงอินกาม แม่งเกมนี้คนเดินแบบไม่มีเสียง โอ้ยลุงแม็กกูจะตายละ แม่งขากระเพกกระเพกเลย เลือดก็เพิ่งเติมมาเมื่อกี้พี่ตู้ได้เลยขอยาหน่อย ว่างเปล่า empty ลูกซองไม่อยากได้ โอ้ย เกมนี้มันจะเอากูหลอนละ painkiller ใช้เลย เราให้มาทางนี้ไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ต้องออกมาทางนี้ มาทางนี้ไม่มีอะไร เอ้า โดดได้เนี่ย โอ้ไม่เอาซะเลยนี่หมดเลยงั้นก็โอเคครับสวัสดีวันนี้ก็สวัสดีนะครับก็ไปเจอกับ part หน้าโอเค bye